นิยาย ไปสร้างฟาร์มอีกโลกกันเถอะตอนที่ แปดสิบ ตอน อันเดด level up เมื่อพวกเขานั้นอิ่มหนำสำราญกับอาหารแล้ว พวกเขาก็ทำการจ่ายเงิน ซึ่งในขณะนั้นเองกรีนก็มองดูท่าทางของพนักงานเสิร์ฟ เพื่อดูว่าจะมีพิรุธอะไรบ้างจากพวกเขา ถ้าหากพนักงานเหล่านี้นั้นเป็นคนที่อยู่เบื้องหลังการวางยาพิษนี้ แต่กรีนก็ต้องผิดหวัง เพราะเขานั้นไม่เห็นอะไรผิดปกติเลยแม้แต่น้อย แม้แต่ตอนที่กรีนนั้นให้ทิปกับพวกเธอ พวกเธอก็รู้สึกดีใจอย่างมาก เมื่อกรีนเห็นว่ามันไม่มีอะไรแล้ว เขาจึงตามเจ้าไห่นั้นออกไปจากร้านอาหาร พวกเขาจึงออกไปจากเมืองทันที เพราะไม่มีเหตุผลอะไรแล้วที่ต้องอยู่ที่นี่ นอกจากนี้กรีนเองก็ต้องทำการล่อเหยื่อ เพราะเขานั้นคิดว่าคนที่พยายามจะวางยาพวกเขา ต้องตามมาดูผลลัพธ์อย่างแน่นอน การวางยาพิษกับนักเวทมนต์ดำนั้นเป็นเรื่องที่อันตรายอย่างมาก เพราะว่านักเวทมนต์ดำนั้นถือว่าเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านยาพิษ ดังนั้นพวกเขาจึงไม่สามารถแน่ใจได้ว่ายาพิษนั้นจะได้ผลหรือไม่ นี่เป็นแผนของกรีนที่แยบยล เพราะเขานั้นเชื่อว่าคนเหล่านี้ต้องมาดูผลลัพธ์ว่าพวกเขานั้นตายจากยาพิษหรือไม่ ซึ่งถ้าพวกเขานั้นคงอยู่ในเมือง พวกเขาก็ไม่สามารถที่จะตอบโต้คนเหล่านี้ได้อย่างสะดวกสบาย เพราะด้วยอำนาจของตระกูลเพอร์เซลที่คอยกำกับดูแลนั้น อาจจะเข้ามาแทรกแซงได้ ซึ่งกรีนก็ไม่อยากจะสร้างปัญหากับตระกูลเพอร์เซลในตอนนี้ กรีนนั้นวางแผนเหล่านี้เพื่อที่จะหาทางจัดการกับคนที่กล้าจะวางยาพิษพวกเขา เมื่อพวกเขานั้นออกไปนอกเมืองแล้ว เจ้าไห่ก็เรียกอันเด็ดออกมา แล้วขี่มันมุ่งตรงไปยังภูเขาหิน ซึ่งพิษนั้นจะออกฤทธิ์ในอีกสองชั่วโมง เจ้าไห่นั้นทำการคาดคะเนและคำนวณก่อนจะเริ่มทำตัวให้ดูเหมือนว่าถูกยาพิษ จนกระทั่งตอนนี้เจ้าไห่ก็ยังไม่เห็นร่องรอยของศัตรูเลยแม้แต่น้อย แต่กรีนนั้นรู้ว่ามีใครบางคนกำลังจะตามพวกเขาอยู่ แน่นอนว่าสำหรับนักฆ่าที่ถูกฝึกมานั้นย่อมไม่อาจที่จะพบได้ง่ายๆ ด้วยฤดูใบไม้ผลิแม้ว่าเวลานั้นคือสี่โมงแล้ว แต่ท้องฟ้าก็ยังคงสดใส แม้ว่าความมืดในตอนกลางคืนนั้นจะทำให้เจ้าไห่นั้นล่อศัตรูออกมาได้มากขึ้น และพิษนั้นก็เหลือเวลาอีกไม่มากแล้ว เขาจึงเดินทางไปยังภูเขาใกล้ๆที่ไร้ผู้คน เจ้าไห่นั้นรอเวลากว่าสองชั่วโมง และเมื่อคำนวณเวลาแล้วเจ้าไห่ก็หันไปหากรีนก่อนจะพูดว่า เกือบจะถึงเวลาแล้วนะครับปู่กรีน เมื่อพวกเขานั้นมาถึงภูเขา แม้ว่ามันจะมีถนนนั้นนำทางมายังที่นี่ แต่ก็เห็นได้ชัดว่าไม่มีคนใช้เส้นทางนี้โดยเฉพาะเวลานี้ เมื่อถึงเวลาหกโมงท้องฟ้าก็เริ่มมืด กรีนมองไปรอบก่อนจะพยักหน้าและพูดว่า เริ่มกันเลยครับ เจ้าไห่นั้นค่อยๆให้เอเลี่ยนนั้นค่อยเดินช้าลง ก่อนจะส่งมันกลับเข้าไปในมิติ หลังจากนั้นพวกเขาทั้งสามก็ล้มลงแน่นิ่ง พวกเขานั้นนอนลงบนหญ้านานกว่าครึ่งชั่วโมง โดยพยายามที่จะนิ่งให้มากที่สุด โชคดีที่เวลานี้อากาศไม่หนาวมากนัก แต่การจะให้นอนนิ่งๆนานขนาดนี้ก็เป็นเรื่องยากไม่ใช่น้อย เมื่อทั้งสามนอนแน่นิ่งกว่าหนึ่งชั่วโมง ในที่สุดก็มีการเคลื่อนไหวบางอย่าง ซึ่งกรีนก็ได้ยินเสียงฝีเท้านั้นมุ่งเข้ามาหาพวกเขา แม้ว่าเจ้าไห่นั้นจะมีประสาทสัมผัสเสียงที่ไม่เท่ากับกรีน แต่เขาก็มีหน้าจอของมิติฟาร์มของเขาที่ฉายผ่านทางสายตาของเขา แม้ว่าเขานั้นจะอยู่นอกมิติก็สามารถจับการเคลื่อนที่อยู่รอบๆตัวได้ และหลังจากที่เลเวลของเขานั้นเพิ่มขึ้น รัศมีหน้าจอก็เพิ่มขึ้นถึง สิบ เมตรด้วยเช่นกัน ปกติแล้วถ้าคนเดินเข้ามาในระยะ ห้าสิบ เมตรนั้น พวกเขาจะได้ยินเสียงบางอย่างแล้ว แต่เจ้าไห่กลับไม่ได้ยินเสียงอะไรเลย ถ้าหากไม่ได้หน้าจอแล้วมันก็เป็นไปไม่ได้เลย ที่เจ้าไห่จะรู้ว่ามีใครเดินเข้ามาหาเขา บนหน้าจอนั้นแสดงถึงจุดสีเขียวที่เดินเข้าไปหาพวกเขา จุดสีเขียวนั้นคือชายที่สวมเสื้อคลุมสีดำพร้อมกับดาบสีดำ ด้วยจมูกที่ยาวและตาตี๋ ซึ่งเมื่อเห็นภาพของชายคนนี้แล้ว เจ้าไห่ก็นึกถึงชายคนหนึ่ง นั่นก็คือชิเฉียน ชิเฉียนคือตัวละครจากนิยายเรื่องหนึ่ง นั่นก็คือ ซองกัง แม้ว่าเขานั้นจะมีรูปร่างที่อัปลักษณ์ แต่เขาก็มีความสามารถในการขโมยอย่างมาก ถ้าชายคนนี้อยู่บนโลกก็สามารถที่จะเป็นนักแสดงได้เลยโดยไม่ต้องแต่งหน้าอะไรอีก ชายคนนี้หยุดอยู่ห่างจากเจ้าไห่ประมาณ ยี่สิบ เมตรก่อนจะขว้างลูกดอกเข้าใส่ ในหัวใจของเจ้าไห่ก็บ่นด่าออกมาในใจ ขนาดพวกเขานอนแน่นิ่งกว่าชั่วโมงแล้ว คนเหล่านี้ก็ยังระวังตัว เมื่อเห็นชายคนนั้นกำลังจะปาลูกดอก เจ้าไห่ก็เรียกดรังออกมาต่อหน้าเขา ซึ่งทำให้ลูกดอกนั้นไม่สามารถที่จะพุ่งไปหาเจ้าไห่ได้ เมื่อเจ้าไห่อัญเชิญดังออกมา กรีนก็ขยับตัวทันที ด้วยการเป็นนักรบระดับแปด เพียงพริบตาเดียวนั้นก็มีแสงสีเหลืองห่อหุ้มตัวเขา ก่อนที่กรีนจะพุ่งเข้าใส่ชายคนนั้น ซึ่งเมกก็ลุกขึ้นมาสร้างบาเรียคุมเจ้าไห่และเธอไว้ ลูกดอกที่ปาออกมานั้นไม่สามารถที่จะทำลายบาเรียของเมกได้ เมื่อดรังนั้นปรากฏตัวขึ้นมา ชายคนนั้นก็รู้ว่าต้องหนีแล้ว แต่โชคร้ายที่พวกเขานั้นก็ไม่ได้โอกาสนั้นแล้ว กรีนนั้นแข็งแกร่งและรวดเร็วกว่าที่พวกเขานั้นคิดไว้ และพุ่งเข้าใส่พวกเขาซึ่งเขารู้ดีว่าแม้จะหนีพวกเขาก็ไม่สามารถที่จะทำได้ ดังนั้นพวกเขาจึงไม่หนีไปไหนและหลับตาลงก่อนที่พวกเขานั้นจะสำลักเลือดสีดำออกมา และล้มลงและตายลงไป เจ้าไห่ที่ยืนมองอยู่นั้นเขาไม่คิดเลยว่าชายเหล่านี้จะมีความเด็ดขาดถึงเพียงนี้ เมื่อชายคนนี้รู้ว่าไม่สามารถที่จะหนีได้ เขาจึงตัดสินใจฆ่าตัวตายโดยกลืนพิษในปากเหมือนกับในโทรทัศน์ กรีนก็ไม่คิดว่าชายคนนี้จะเลือกฆ่าตัวตายก่อนจะยืนอยู่ข้างศพเขา ตอนนี้เขานั้นไม่สามารถที่จะถามอะไรได้ จึงทำได้เพียงแค่ตรวจสอบศพ แต่ก็ต้องผิดหวังเพราะว่าไม่มีอะไรบ่งชี้เลยว่าชายคนนี้นั้นมีใครอยู่เบื้องหลัง เจ้าไห่นั้นเดินเข้าไปมองศพชายคนนี้ก่อนจะหันไปถามดังว่า ถ้าเราเปลี่ยนชายคนนี้กลายเป็นอันเด็ดแล้ว พวกเราสามารถให้พวกเขาตอบคำถามเราได้หรือไม่ดัง ดังส่ายหัว ไม่ได้ครับนายท่าน ตอนนี้ผมเป็นอันเด็ดแล้ว ดังนั้นผมจึงสร้างได้เพียงแค่อันเด็ดระดับต่ำดังนั้นต่อให้เปลี่ยนเขากลายเป็นอันเด็ดก็ไม่สามารถที่จะให้เขาตอบคำถามได้ เจ้าไห่มองไปที่ศพก่อนจะตัดสินใจ เปลี่ยนเขาให้กลายเป็นอันเด็ดเราจะแสดงให้พวกเขาเห็นว่าถ้าคิดจะต่อกรกับพวกเราแล้วจะเกิดอะไรขึ้นกับพวกเขา ดังก็รับคำสั่งอย่างง่ายดายก่อนที่ดังจะร่ายเวท ก่อนที่ก๊าซสีดำนั้นจะลอยเข้าไปในร่างที่เสียชีวิตนี้ เมื่อควันสีดำนั้นหายไปก็ไม่มีอะไรเหลือเลยนอกจากโครงกระดูกที่นอนอยู่บนพื้น แน่นอนว่าเสื้อผ้าของเขานั้นไม่ได้หลาหายไป และเขายังมีดาบติดตัวอยู่ เมื่อไม่มีอะไรที่จะจัดการกับชายคนนี้แล้ว เจ้าไห่ก็ส่งเข้าไปในมิติ แต่เขาก็ไม่ได้คิดว่าเมื่อส่งชายคนนี้เข้าไปในมิติแล้ว ก็มีเสียงดังแจ้งเตือนว่า วัตถุประเภทหุ่นยนต์ระดับต่ำ level up ทำการเพิ่มความสามารถและเพิ่มความสามารถพิษ เจ้าไห่นั้นหยุดงงไปชั่วขณะก่อนที่ดวงตาจะประกายขึ้นมา เขาทำการอัญเชิญชายคนนั้นออกมาจากมิติ ซึ่งชายคนนี้เปลี่ยนโครงกระดูกกลายเป็นสีเขียวเข้มเหมือนกับดรัง เจ้าไห่ได้ถามขึ้นว่า นี่เจ้า เข้าใจข้าใช่ไหม ชายคนนั้นพยักหน้า เจ้าไห่ก็รู้สึกดีใจก่อนจะพูดว่า ชื่อกองกำลังหรือองค์กรของเจ้าคืออะไร ชายคนนั้นส่ายหัว ข้าคือข้ารับใช้ที่ซื่อสัตย์ของนายท่าน เจ้าไห่นั้นจ้องไปที่ชายคนนี้ก่อนจะถามเขาอีกหลายคำถามแต่ก็ได้รับคำตอบแบบเดียวกัน ซึ่งทำให้เจ้าไห่นั้นรู้ว่าชายคนนี้จำอะไรไม่ได้เลยกับสิ่งที่เกิดขึ้นก่อนตาย เจ้าไห่จึงแสยะยิ้ม เขานั้นคิดว่าหลังจากที่อันเด็ดนั้นได้เพิ่มระดับขึ้นจะทำให้ชายคนนี้นั้นสามารถบอกบางสิ่งที่เป็นประโยชน์ได้ แต่ดูเหมือนว่ามันจะสูญเปล่า เจ้าไห่จึงถามต่อว่า เจ้านั้นสามารถทำอะไรได้บ้าง นายท่าน ข้าสามารถสังหารคนได้ด้วยลูกดอกและสู้ด้วยดาบได้ครับ ชายคนนั้นกล่าวออกมา ชายคนนั้นไม่เหมือนกับดัง เขานั้นเป็นเพียงแค่อันเด็ดระดับต่ำจึงทำให้ไม่สามารถที่จะจำเรื่องราวในอดีตได้ แต่ด้วยการเพิ่มระดับของมิติทำให้เขานั้นสามารถใช้ทักษะการลอบสังหารที่เขาเคยมีก่อนได้ เจ้าไห่พยักหน้า ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปจำไว้ว่าข้าคือนายของเจ้า และชื่อของเจ้าคือชิป จากนั้นเจ้าไห่ก็ส่งชิปนั้นกลับไปยังมิติ